คำเสียงเบ้าเรคคอร์ดสตูดิโอ
คลิปนี้ฝากถึงคนที่เข้ามาดูผมสปอยหนัง ผมมาสปอยหนังไม่ได้มาเล่านิทานกล่อมนอน กรุณาอย่าหลับ และเด็กคนไหนที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี กรุณาเรียกพ่อเรียกแม่มึงมาดูด้วย ผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยอย่างสูง กูเพิ่งทำไปคลิปแรก เข้าใจไหม อยู่มาวันหนึ่งเกิดบ้านแตกสะแรกขาดเสือสาดซิดพี่พินินไวหัตรุคุทรายกันหักจังหวะงอครกลินหินว่อนตะคอนรั่วหน้าต่างหลุดต่อหม้อซุดตุกุดหายพอคนละเรื่องแล้ว เปิดเรื่องมาเราก็จะเจอไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสอายุยังไม่เยอะหมอยยังไม่ป่งที่กำลังนอนฝันเปียกอยู่มีนามว่าอาเธอร์ และนี่เป็นยายของอาเธอร์ที่พลัดพรากจากผัวมานานมีนามว่าเจ๊ชูโช และเจ๊ของเราก็พาไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสพามาในเมืองเพื่อมาซื้อเค้กและเจ๊ของเราก็ไม่ได้จ่ายค่าเค้กเลยสักบาทและก็เชิดไปเฉยๆเลย เพื่อจะไปเซอร์ไพรส์หลาน และนี่คือหมาบักด่างของไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสมีนามว่าอัลเฟรดซึ่งมันกำลังงงอยู่ว่าเจ้านายมันทำเรือดำน้ำเหมือนลุงข้างบ้านหรือเปล่า หน้าตาเจ้าอัลเฟรดมันแบบงงๆเครียดๆมันคิดอยู่ไอ้หาเจ้านายมันกำลังทำอะไร และไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสมันได้ทำอุปกรณ์พิลึกกึกกือของมันเสร็จ และไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสมันก็ได้ลองเปิดน้ำดูมันจะได้เช็คดูว่าเรือดำน้ำมันใช้งานได้หรือเปล่า พอไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสทำอุปกรณ์พิลึกกึกกือของมันเสร็จมันก็ดีใจยกใหญ่เลย และแล้วยายก็เรียกให้ไปรับโทรศัพท์บอกว่าเจ้าหน้าที่โทรมา มันได้บอกกับเจ้าอัลเฟรดว่าไม่ต้องกลัวนะ สงสัยว่าจะโทรจับคืนนี้แหละโอ้โห ฮัลโหล ว่าอย่างไรครับ ผมเห็นเรือดำน้ำเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่แม่มันนี่หว่า ซึ่งแม่ของไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสได้โทรมา cancel งานวันเกิดลูก จนทำให้ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสเซ็งไปเลยเพราะว่าแม่ cancel งานวันเกิดตัวเอง แล้วก็ตัดมาตอนที่เจของเราเอาเค้กไม่ได้จ่ายมาเซอร์ไพรส์หลาน และไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสก็ดีใจยกใหญ่ที่ได้เค้กวันเกิดเพราะว่าแม่ไม่ได้มาให้แต่ยาย แล้วก็ตัดภาพมาตอนที่เจ๊ของเรากำลังเล่านิทานให้ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสฟัง ซึ่งไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสของเรานี่ก็ชอบเรื่องเกี่ยวกับชนเผ่ามากเลย ซึ่งไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสก็เปิดมาเจอนางเอกพอดีนะฮะเป็นนางเอกในเรื่องชื่อว่าเจ้าหญิงซีลิเนียทำให้พระเอกตกหลุมรักตั้งแต่เจอภาพครั้งแรกเลยสเต็กเลยสเต็กเลย และก็ตัดมาในตอนที่เจอไอ้หนุ่มหน้าใหญ่ใครก็ไม่รู้เนี่ยมาทวงหนี้กับเจ๊ของเราก็ทะลุดอตาท่า ซึ่งไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใหญ่คนนี้เขาเป็นเจ้าหนี้ของยายของไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสซึ่งจะมายึดบ้านในเร็วๆนี้ถ้าไม่จ่าย นะจ๊ะซึ่งยายของไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสเธอก็หมดหนทางเลยต้องขายทรัพย์สมบัติที่เหลืออยู่ของสามีทั้งหมดเลย แต่ตัวนั้นก็ยังไม่พอจ่ายค่าบ้านของแกเลย และแล้วไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสของเราก็ได้มาเจอปริศนาที่ตาทิ้งไว้ปริศนานี้ก็คือปริศนาที่จะลงไปเผามินิมอยได้ ซึ่งไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสของเราก็ได้มาขโมยกุญแจในห้องยายแต่เผอิญทำน้ำยาสลบหล่นใส่แก้วน้ำของยายจนทำให้เธอสลบไปยันเช้า แล้วก็ตัดภาพมาตอนที่ไอ้หนุ่มร่างใหญ่หรือไอ้หนุ่มชนเผ่าที่พระเอกชอบนักชอบหนา ได้มาทำพิธีเพื่อส่งพระเอกไปสู่เผ่ามินิมอย แล้วนี่ก็คือเผ่ามินิมอยของเรานี่เองที่เขาพโวมานี่คือเบต้าเบสซึ่งการที่พระเอกของเราจะได้เข้าไปในเผ่ามินิมอยนั้นต้องได้รับการยินยอมจากฝั่งนั้นด้วย สุดท้ายก็ต้องยอมรับอยู่ดีก็ยังว่าพระเอกเนาะก็ยังว่าพระเอกเนาะซึ่งพระเอกของเราก็ได้ผ่านการทดสอบเป็นที่เรียบร้อย จนได้เข้าไปสู่ในโหมดพูดตัวจิ๋ว และแล้วพระเอกของเราก็ได้เป็นเผ่ามินิมอยไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เทโพเทโพเทโมบักแตง แล้วก็ตัดมาภาพมาเจอราชาอันองอาจใหญ่หลวงคือพ่อของนางเอกของเรานี่เองชื่อว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้อยู่ในพิธีกรรมที่นางเอกกำลังดึงดาบอยู่โอ้โหโคตรเท่เลย และนี่ก็คือนางเอกของเรานี่เองชื่อว่าเจ้าหญิงเซเลเนียคือเมียของพระเอกของไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าใสของเรานี่เองนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป